สวัสดีจ้า ผักกาดหอมสวีเดนจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของผักกาดหอมครบ 60 ปีค่ะ ก็คนประเทศสวีเดนเขาจะให้ความสำคัญกับคนที่มีวันคล้ายวันเกิด 30 40 50 60 70 80 แบบนี้นะคะ เขาก็จะจัดให้เป็นพิเศษค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มีคนจัดวันคล้ายวันเกิดให้และหรือ <laughs> จัดวันคล้ายวันเกิดให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าผักกาดหอมไม่เคยจัดให้กับตัวเองเลยค่ะ หอมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณบุคคลอันเป็นที่รักทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ที่ติดตามมานานนะคะ ครอบครัวแล้วก็ท่านที่เพิ่งผ่านมาชมคลิปนี้หรือว่าเพิ่งติดตามช่องนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคำอวยพรจากทุกท่านนะคะ ขอน้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจนค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเทวดาปกป้องให้ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้ทุกท่านจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันจ้ะ วันนี้ก็เตรียมอาหารไว้ให้กับ เพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็หอมก็จะทาน smågodtårta นะคะ คุณเลมโบ้ทานแล้วนะคะ คุณเลมโบ้อยู่แผนกหน้าบ้านเขา ตกแต่งด้านหน้าบ้านนะคะผักกาดหอมก็ดีไซน์ ด้านในนิดหน่อยนะคะจากนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำอาหารค่ะเพราะว่า เย็นนี้6 โมงเย็น เพื่อนบ้านจะมาร่วมทานอาหารด้วยนะคะก็มี ซูชิ ปอเปี๊ยะแล้วก็อาจจะมีข้าวผัดค่ะแต่ถามว่าอยากจะเอา แกงจืดได้อยากจะเอาแกงจืดได้ไหมคุณลัมโบ้บอกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะว่าอากาศมันร้อนเขาว่าอย่างนั้นนะคะจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาทาน smågodttårta ด้วยกันนะคะแซนด์วิชเค้กค่ะ ฝีมือเริ่มต้นจากคุณเลมโบ้นะคะแล้วหอมก็ช่วยแต่งหน้าให้จ้ะ ก็ไม่ได้ทำคลิปแบบละเอียดนะต้องขอโทษขออภัยมันก็จะเร่งรีบสักหน่อยนะคะเพราะว่า หอมก็ตัวคนเดียวที่จะต้องเตรียมหลายๆอย่างจ้ะ คุณเลมโบ้ทานแล้วนะคะ อาจจะไม่มีเวลานั่งทานด้วยกันต้องขอโทษขออภัยต้องเตรียมหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจด้วยเนาะ60 ปีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขนาดนี้ถือว่าเป็นบุญแล้วจ้ะ มันมาจากข้างในจ้ะพี่น้อง ความสวยความขี้เหร่มันเป็นรูปธรรมนามธรรมจ้ะ แต่ถ้าจิตใจเราดีสุขภาพดีแน่นอนจ้ะเพราะว่าไม่ต้อง เอาความทุกข์มาใส่จิตใจมาก พูดดีคิดดีทำดีค่ะมองโลกในแง่ดีค่ะสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาตัวเรานะคะมาถึงจิตใจมาแล้วคุณลัมโบ้เหงื่อโชกเลย Mycket svett
Oh ja.
Ja
Mycket jobb.
Mycket jobb <laughs> เขาบอกว่างานเยอะมาก <laughs> อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะพี่น้องเค้กแบบนี้จ้ะ อาหารครบหมู่ ทั้งปลา ทูน่าในกระป๋องทั้งกุ้งพืชผักต่างๆนะเนย ชีสนะคะแล้วก็ แฮมจ้ะ เขาก็จะมีแก้เลี่ยนด้วยมะนาวนะคะ แตงกวาด้วยผลไม้ก็มีองุ่น อร่อยมากจ้ะ องุ่น มะเขือเทศจ้ะ แตงกวาจ้ะ Skål จ้า แฟนตานะคะ การหอมขอตัวก่อนนะคะ จะต้องเริ่มเตรียมทำอาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ทันแขกนะคะ นัดไว้ 6 โมงเย็นนะคะ ก็ประมาณ 5 ทุ่มทางเมืองไทยค่ะ คลิปอาจจะลงลันๆไปบ้าง ต้องกราบขออภัยนะคะ เพราะว่าเวลามันต่างกันค่ะ ในช่วงนี้ประเทศสวีเดนจะช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมงนะคะ พอเข้าฤดูหนาวประเทศ สวีเดนจะช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมงจ้ะ สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้าวันนี้เป็นวันที่ 9 เดือน 9 เป็นวันคล้ายวันเกิดของผักกาดหอมนะคะ ครบ 60 ปีค่ะนี่ได้รับดอก กล้วยไม้จากน้องพรตุ๊ดนะคะ วันนี้ก็ ทำอาหาร ต้อนรับเพื่อนบ้านตามที่ บอกพี่น้องไปแล้วนะคะต่อขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำอวยพรที่มอบให้นะคะ ขอให้ทุกท่านจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาไปดูหน้าบ้านนิดนึง คุณลัมโบ้จัดให้แบบน่ารักมากหอมไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าง่วนอยู่ในครัวค่ะ ตอนนี้อีกประมาณสัก 20 นาทีแขกจะมาค่ะ น้องพรตุ้นมาก่อนแล้วให้เขาทอดปอเปี๊ยะไว้รอนะคะ หอมจะพาไปดูที่คุณลัมโบ้จัดไว้ให้ค่ะ ภูมิใจมากๆเลย Tack så mycket ใส่เสื้อไทยอู้ว่าฟินทา อ๋อ välkomna. <laughs> Tack så mycket. Steka vårrullar hjälpa mig. นี่ค่ะ จากคุณชิตเตอร์ โอ้ Tack så mycket, jättefin. Älskling. Angelos ska hjälpa.
Tänk om det börjar brinna, har ni
Tack, tack så mycket, tack så mycket. อย่าอย่าอย่าแขกมาช่วยทอดปอเปี๊ยะว่าจะไปเก็บภาพด้านหน้า Varsågod sitta, varsågod som ni vill. Ja.
Det är varmt idag.
Ja, jättevarm. หู älskling, tusen นี่คุณลัมโบ้เขาจัดให้นะพี่น้อง
Sen får du ta fram tallrikar och ställa vid bordet.
โอเค โอเค älskling. Tack så mycket, det är jättefint.
Det är inte färdigt.
นี่ <laughs> นี่คุณลัมโบ้จัดทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง
Dricker du Fanta och sånt glas får du diska.
ขอเก็บภาพก่อนค่ะ ขอเก็บภาพก่อนนะคะ โห ดูสิ <laughs> อย่างก็จะแต่งงานแน่อันนี้ใบคล้ายๆใบมะยมเนาะ โอ้ โอ้ยดีใจดีใจค่ะ ไม่ได้ออกมาเลยพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้แขกมาก่อนเวลานะคะ เขามาก่อนเวลาเขาต้องรอค่ะ <laughs> มาก่อนเวลา 20 นาที หอมก็ทั้งวันเลยค่ะ โอ้โหต้องขอบคุณคุณเลมโบ้ไม่คิดว่าเขาจะจัดได้แบบนี้นะ เพราะว่าหอมปล่อยให้แกจัดโอ้โหพี่น้อง <laughs> มุมนี้นี่60 ปีค่ะ 60 ปีค่ะ โอ้ นี่ดูแกจัดให้นะ หอมไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยจ้ะแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าตาของอาหารนะคะ
Ja, man får.
Vi köpa en till frys kanske?
แขก
Ändå köpte man större
เริ่มมาแล้วค่ะ
frys.
Säger som han på nyårsdagen så är han färdig.
Nej.
Nej, jag vet inte. Det är varmt stadiet så det
Ja,
jag kan springa på natten.
det
Äpplen köper när jag stod, det blir torrt nu.
skinn.
Alltså det är
โบรุนละปอเปี๊ยะค่ะ ข้าวผัดกุ้งแล้วก็หมูนะคะแตงกวา
Jo, det är den bruna heter bra.
แกะสลักค่ะ แล้วก็ผลไม้แกะสลักนะคะ อันนี้คือแอปเปิลนะคะ แกะหงค่ะ
Ja, den stackaren fick jag släpa.
แครอทในสวนนะคะ ตามด้วยซูชิค่ะ อาหารยังมาไม่หมดนะคะ ออกมาเป็นบางส่วน แล้วก็คุณแลมโบ้ทำคุกกี้รสเปรี้ยวนะคะ
Den är skarp som fan.
ตอนนี้ ถึงเวลาพอดีเลยค่ะ ตรงเป๊ะเลยค่ะ
Det rör jag.
Värsta
Hur går det, Mikael?
Det är ungefär som när jag gör såna här någon
Jag fick in den snitsen lite köparaktig faktiskt. Som handlade där.
เขาก็จะรวมๆกันหมด
Ja, är det några melon eller vad är det?
Det är melon, ja.
Mm.
บัตเติ ลมิรูนหูหนุ่งมิรูน
Honung och vattenmelon. Ja, hon har skurit mitt här. Hon hade nog för dålig pengar.
Nej.
Du ska sitta där uppe va?
Ja. Så går du där du inte fick.
Eller
Ja, får inte gå där för
Det är så fint så man vill inte ta.
อ๋อ
Får man ta?
det.
Får man smaka?
Och det är så grym.
Ja, varsågod.
Ja.
Varsågod. อืม
Aha.
Jo, what is? Varsågod, varsågod.
Göra så det blir snyggt igen.
<laughs> Tack så mycket.
Ja.
จ้ะหอมเอาอาหารก่อนนะคะ อันนี้จานที่สองจ้ะพี่น้อง จานที่สอง
Jag hänger handduken här.
อันนี้ ค่ะ เดี๋ยวหอมจะออกไปทานกับพี่ด้านนอกนะคะ
Hur länge har ni varit gifta? Nu är det tre. Nej. Nej. Jag vet, det kommer kolla i ringen om inte annat. Jag vet, det kommer kolla i ringen om inte annat.
Ja, men båda två står ju i min.
Vi förlovade er den 19/3 2004.
ใส่แหวนแต่งวันนี้ นานๆจะสวมแหวนแต่ง วันนี้ครบรอบ2ปีที่เราจดทะเบียนสมรสกันค่ะ จ้ะตอนนี้แขกก็ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะปอเปี๊ยะจานที่สองก็เหลือได้กลับบ้านกันนะคะ ข้าวผัดเหลือเท่านี้จ้ะเพราะว่าแขกบอกว่าอิ่ม <laughs> กะอันนี้ห่อให้กลับบ้านนะคะ ทุกคนต้องการจะเอากลับบ้านค่ะ ได้ปอเปี๊ยะคนละ3อันนะคะ คุณคิตเตอร์ได้6ค่ะ แล้วก็น้องพรตุ๊ดได้3แบ่งปันจ้ะก็หมดเกลี้ยงพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นครอบครัวจะมาทานอาหาร คุณลูกสาวคุณเลมโบ้บอกว่าต้องการอาหารแบบนี้เลย <laughs> เพราะว่าพ่อเขาส่งรูปไปให้เนาะคุณเลมโบ้กำลังต้มกาแฟอยู่นะคะ ตอนนี้จ้ะเพราะว่าคุณเลมโบ้ทำคุกกี้จ้ะอันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ลูกสาวของคุณมาดิเลนนำมาฝากค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ของคุณมาดิเลนและคุณเบนนิตนะคะ นี่ดอกกล้วยไม้ของคุณคิตเตอร์ แล้วก็ของน้องพรตุสค่ะ
Ryggen. Så jag liksom bara, jag måste bara forcera lite på mig.
Moon พระจันทร์ พระจันทร์
Så jag bara rullade upp.
Vad hade det varit lätt?
Det var en kompis som jag älg i Malå och så kom hon ju och gick där i skogen så såg hon det låg en björn bakom för en sån här rotvälta.
ดู ดูคุณ แลมโบ้เขาทำน่ารัก เหมือนใบมะยมเลย
Hon är ju så himla cool. Hon bara, nej men här tror jag inte att jag står. Så började hon prata med för att han skulle lägga märke till om det var någon björn. Hon var ju rädd att han skulle komma emot hon. Så där.
จะมาชมดอกไม้นิดนึงนะคะ เดินให้อาหารย่อยสักนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยดื่มกาแฟแล้วก็ทานคุกกี้ฝีมือของคุณลัมโบ้จ้ะ แขกก็นั่งคุยกันก่อน วันนี้คุณลัมโบ้มาตัดเอาต้นลูกพินแก่ออกนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นดอกไม้ชัดๆจ้ะ รถพรตุ๊ดรุ่นกึกเลย โอ้ น่ารักมากเลยคุณแลมโบ้ <laughs> หอมพึ่งออกมาด้านนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นไฟที่เขาติดในช่วงคริสต์มาสนะคะ แกก็ประดับประดาให้ น่ารัก น่ารัก เอาธงชาติมาติดด้านข้างให้อีกนะคะ สงสัยกาแฟจะสุกแล้ว ดู โห ดูคุณลำโบ้ทำ
Jag får ju själv varje morgon. Vad fan ligger du inte kvar och sover för?
När du kan.
Vadå? Hon sätter ju på kaffe, det är klart jag måste gå upp.
Ja.
Nej, men nu är nog Christer helt fast i det så att det blir surströmming ett par gånger per år.
Mm.
Nej, men jag skickar över Madde till dig så kommer du över till mig.
Så får du leva med lukten.
Det kan vara i havet. Ute och ute, ja, det kan vara ute. Ska du vara med på surströmming, Valli?
ฮะ
Ska du vara med och äta surströmming?
What?
Skjuten fisk.
Nej men du, det så står det presentation.
Ja, men det är det ju.
Nej, det heter surströmming.
Ja, men det är lättare att säga skjuten fisk.
Den är inlagd.
Bara skoja.
Fermenterat.
Ja.
Men jag har
Och vad innebär
för jag har inget luktsinne. Så
Jag vet inte hur processen är för att bli fermenterad.
Jag vet inte hur man får igång
Det är väl något mer man fermenterar?
Ställer du
Det är det mer?
Ja, grönsaker och sånt väl.
Ja.
Syrar de ju.
Ja.
Surkål måste ju vara något typ samma ju. Det är ju mjölksyra de. Det är förbannat gott så. Kan man äta så.
กาแฟกันแล้วก็เดี๋ยวเตรียมทานคุกกี้ฝีมือคุณเลมโบ้นะ อันนี้เป็นของขบเคี้ยวเล่นๆจ้ะ ป๊อปคอร์น ชิปหรือว่ามันฝรั่งทอดจ้ะ ขนม ก็มีเด็กสาวมาด้วยนะคะ มันฝรั่ง แล้วก็โอ้ยเหมือนขนมทอมทำบ้านเราเลย <laughs> อ่ะคิเละด้านนอกโรแมนติกมากคุณเลมโบ้จุดเทียนจ้ะวี
Filmar hon mig också? Du generar ju flickan.
Du är mest
Jag tror det är du som blir.
Ska du ha en?
บลูเบอร์รี่กับวิปครีมนะคะ คุณเลมโบ้ปั่นบลูเบอร์รี่กับวิปครีมนะคะ เพื่อที่จะมาทานกับคุกกี้หรือว่าข้อกะจะอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่พายนะคะ ส่วนนี้เป็น choklad หรือว่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลตคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่พายค่ะ ฝีมือคุณลัมโบ้นะคะ แขกก็นั่งคุยกันสนุก <laughs> สนุกอยู่ด้านนอกนะคะ ทานของขบเคี้ยว ดื่มกาแฟ เดี๋ยวก็ตามด้วยคุกกี้ฝีมือคุณพี่โบนี่แหละค่ะ นี่นะคะม่านที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ มาติดตรงนี้ค่ะ เวลาอยู่ด้านนอกแล้วมองไม่เห็นลกๆในครัวจ้ะ Vad säger du, älskling?
Lägga dem i kassen.
อุ้ย Älskling.
Ja. Vad händer?
Och kolla hunden då. Han får verkligen social träning idag.
Ja, titta.
ว้า
Och titta, han blir rädd. Han får någon kropp nu.
Så, ja! Kom igen.
ป๊าป๊า
Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i hundrade år.
Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år.
Hon lever! Hurra! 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 Hurra!
Tack så mycket! Tusen tack! Tack så mycket! ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เออสแนนเออ
Har man prövat det också? Ja. Det var järn där.
เล่นอะไรแลมโบ้
Vi tar hand om det också.
โอ้ Tusen tack, tusen tack.
De blir varma så.
Tack så mycket, älskling.
Varsågod.
Tack så mycket, tack alla snälla.
Nej, det är bra tack.
De är varma. Alltså hitta där.
Mm.
Nej.
Det må vara ovanligt.
Ja.
För det kan ju inte vara som gluten, liksom, att det är en utslag på det.
De kunde inte andas så.
Men hon tål inte liksom bröd då? Eller äter hon glutenfritt?
Nej, men det är ju speciellt när hon är stressad så får hon såna allergiska.
จ้าพี่น้องจ๋าคลิปก็จบลงโดยบริบูรณ์แบบ happy นะคะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้กับใครเขาค่ะ จัดวันคล้ายวันเกิดครั้งเดียวในรอบ 60 ปีเลยค่ะ โบน่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนบ้านด้วยนะ แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านทุกๆคำอวยพรที่มอบให้นะคะ ขอน้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ พรใดที่ท่านให้มาขอน้อมรับไว้ด้วยความขอบคุณ แล้วก็ขอให้ทุกท่านจงได้รับพรอันประเสริฐไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า